มา สวัสดีนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำเอ่อผัดซีอิ๊วกันนะคะ ใส่ไข่ลงไปแล้วไปยีไข่เลย ติ๋มไม่หวงไข่นะคะ เดี๋ยวติ๋มจะใส่ผักไปให้เยอะๆ ส่วนเส้นกับไข่ไม่ต้องเอานะคะ
ดูซื้อมาจากโลตัส
ฮะ
นี่เราซื้อมาจากโลตัส
หมูเหรอ
ใช่
ไข่ไข่อะโลตัส มาต่อไปใส่หมูโหหอมกลิ่นคั่ว
เราก็ต้องพักไข่ไว้ก่อน
อ่าเราคัดไข่ไว้ก่อนนะ
พักไข่ไว้ก่อน
พักไข่ไป
ครับ
อันนี้ก็เป็นเนื้อหมูที่เราหมักเอาไว้นะคะ ก็หมักไปข้ามคืนเลยนะคะ เพื่อที่จะให้หมูมันนุ่ม แล้วเราก็จะใส่หมูไปเลย
ที่เราหมักไว้ค้างคืน
หมักไว้ค้างคืนไง ก็หมักไว้ค้างคืนไงเราจะพลาดทำไมคะ ก็ใส่ไปเลยสิคะไม่ต้องรออะไรเลยค่ะ ใส่ไปเลย
ทำให้หมูสุก
ตุงตุงตุง
ทำให้หมูสุก
ทำให้หมูสุกค่ะ บีบี้ก็ไม่กลัวการกระเด็นค่ะ เพราะว่าบีบี้ทนเจ็บได้ เจ็บก็ทนอยู่ อยู่ก็ทนเหงา
ไอ้ใหญ่ดูพี่บีเด็
โอ้
กี่ฟอง
เออขี้ฟอง โอ้ย อันนี้มันก็กระเด็นจริงๆ โอ้ย กระเด็นกระเด็น ผัดซีอิ๊วไฟลุกไปเลย ยังไงล่ะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ ดูอาจารย์ยิ่งศักดิ์ ดูเลยค่ะทำดีไหมคะอาจารย์ อ้าย กระเด็น อ้ายกระเด็น อาจารย์ยิ่งศักดิ์ ประมาณนี้นะคะคั่วจนหมูสุกแล้วเนาะ เดี๋ยวต่อมาใส่ผักค่ะ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ ดูด้วยค่ะ ผัดจนอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยโหชมเลย <laughs>
ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป
อุ้ยแม่
ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป
ได้แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปสิคะ ใส่ไปเลย อ่าใส่ซอสฝาเขียวลงไปจ้า เออ แล้วก็ต่อมาก็ใส่น้ำปลาลงไป
เอากินเอง
ฮะ กินเองใช่ไหม แล้วก็ต่อไปก็ใส่ น้ำตาลตัดลงไปแล้วก็ผัดลงไปเรื่อยๆสิคะผัดลงไปคลุกเคล้าลงไปเรื่อยๆเลยจ้า ก็ผัดไปผัดผัดผัด
ยี่สิบ
นะ
ยี่สิบ
อ่าต่อมาเราก็ใส่เส้นลงไปเลยสิจ้า เป็นเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ ดูไว้นะป้าติ๋ม ดิฉันอะทำแล้วทำกินเอง <laughs> คงไม่ คงไม่ไปซื้อกับข้าวป้าติ๋มหรอกค่ะ ทำกินเอง <laughs> ทำกินเองดีที่สุดใช่ นะคะ อันนี้เราไม่ได้ไปว่าป้าเขานะคะเราแค่ cover ล้อเลียนแกเฉยๆอ่ะเดี๋ยวเอาหมูตัวหนึ่งเดี๋ยวติ๋มแถมผักไปให้ นะคะ อ่าอุ้ยร้านแกเป็นมุสลิมนี่ไม่ได้ร้านขายหมูแต่นี่เรามา cover เป็นของเราไง เอากุ้งตัวหนึ่งเดี๋ยวติ๋มแถมถั่วให้ใช่ไหมอันนี้ของเราก็แบบว่า เอ่อเอาหมูไปชิ้นเดียวแล้วเดี๋ยวก็เอาผักเอาเส้นไปให้อะไรอย่างเงี้ย อืม ต่อมาใส่ไข่อย่ามาดราม่านะจ๊ะ ถ้าใครมาดราม่าฉันไม่ได้ไปว่าเขานะคะ เออฉันก็แค่ cover ล้อเลียนเขาเท่านั้นเฉยๆ นะเพราะว่ามันก็เป็นกระแสของร้านข้าวแกงของป้าติ๋ม ก็เห็นใจกันอยู่นะคะเพราะว่า คนขายของทำมาค้าขายอ่ะแล้วไหนจะค่าที่เขาอีกอ่ะฉันก็เข้าใจแกแหละป้าติ๋มมานะ แต่ถ้าถามบีบี้บีบี้คงไม่ไปซื้อกินหรอกเพราะว่าบ้านเราไม่ได้อยู่แถวนั้นดิฉันอยู่นนทบุรีข้าวแกงแถวบ้านฉันมีเยอะถ้าดิฉันไม่ได้ซื้อข้าวแกงแถวบ้านฉันกินน่ะดิฉันก็ ทำกินเองแบบนี้แหละสบายใจกว่าเพราะว่าเราได้รู้รสชาติได้รู้รสมือของเราอะไรอย่างเงี้ยแต่บีบี้ก็มองแบบนี้นะคะสำหรับในส่วนของเอ่อเคสป้าติ๋มเนี่ย ก็ ใครชอบก็ไปซื้อใครไม่ชอบหรือใครไปซื้อครั้งหนึ่งมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบไม่ชอบก็ก็แล้วแต่ไปซื้อร้านอื่นก็ได้ นะคะใครชอบของแกก็กินไปแค่นั้นจบเราไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนี้เพราะว่า ก็แล้วแต่รสชาติปากของแต่ละคน เพราะคนเราอะรสปากมันไม่เหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย เราก็เห็นมาในรีวิวเห็นอะไรอะเนาะเราก็ดูไปแต่บีบี้เห็นแล้วมันก็คือร้านข้าวแกงทั่วไป ซึ่งแถวบ้านบีบี้มีเยอะแยะ นะคะ เราไม่ต้องนั่งรถเพื่อข้ามจังหวัดไปซื้อเขาหรอกนะคะ ไม่ก็ทำกินเองเพราะว่าเรารู้รสมือตัวเองมากกว่า เพราะว่าบีบี้เป็นคนที่ชอบทำอาหารกินเอง แล้วบางทีมันก็คุ้มกว่าด้วยนะคะ ดีกว่าไปซื้อเขากินนะเนาะเออแต่แถวบ้านบีบี้อะขายถุงละสามสิบสี่สิบอะ แต่ก็พูดกันตรงๆอะได้เยอะกว่าเขาอีก นะคะ ที่เราเห็นตามรีวิวอันนี้เล่าตามรีวิวใน TikTok ที่มีคนไปซื้อร้านป้าติ๋มนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ยังไงป้าติ๋มเขาก็ทำงานอย่างสุจริต อันนี้เราก็ชื่นชมป้าติ๋ม นะว่าแกทำงานทำมาค้าขายอย่างสุจริตแกไม่ได้ไป อะไรใครเนาะประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วสำหรับผัดซีอิ๊วนะคะ ใครห้ามเอาคลิปไปตัดต่อหรือว่าไปบอกว่าเฮ้ยฉันว่าป้าติ๋มไม่ได้ว่านะ อันนี้เราเล่าตามข่าว นะคะไหนๆเราก็ทำอาหารแล้วเราก็มานั่งเล่าข่าวในเรื่องของข้าวแกงที่มีกระแสมีไวรัลก็ขอให้ป้าติ๋มสู้ๆต่อไปนะคะ ก็ช่วงที่ยังมีกระแสอยู่ก็กอบโกยไว้ให้เยอะๆแค่นั้นเองถ้า เอ่อกระแสมันหมดแล้วเนี่ย เราก็ต้องพยายามเนาะประมาณนี้ค่ะ แต่เขาขายมานานแล้วอะค่ะเขาก็คงไม่มีปัญหาอะไรหรอก ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ มาติ๋มให้หมูหมู อ่ะตักหมูไป นะคะ เดี๋ยวติ๋มจะให้หมูไปชิ้นหนึ่งแล้วก็เพิ่มเส้นเพิ่มเอ่อผักไปให้เยอะๆ <laughs> โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ